มันก็เป็นวิวแต่เขาว่าจอเลสวยกว่านะเท่าที่ทุกคนแบบคอมเมนต์มายังไม่เคยแปลกเหมือนแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะ
นี่พี่จะอยู่เป็นอาทิตย์ของพี่มีแค่นี้เองเหรอ มีที่รถอีกวะ
มีมีดอันเดียวก็ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้ว
พี่ไปตาน้ำอยู่ไหนนะ สร้างงูคาท่อคาอยู่ในท่อเหม็นไม่พอน้ำไหลช้าด้วยสรุปเมื่อคืนแดกน้ำงูเน่า
แล้ว บนปากกูด้วยไงบนปากกูด้วยไง
กิจกรรมของวันที่2หาฟืน เดี๋ยวไปเอา
แต่ที่สวยว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง Smile Rider Thailand นะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องของผมเป็นช่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินป่ากางเต็นท์และขี่มอไซค์สำหรับวิดีโอนี้จริงๆแล้วทริปนี้มันเป็นทริป 3 วัน 4 คืน ผมเริ่มต้นกางเต็นท์กันที่ม่อนคลุยครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 ในคลิปนี้เราก็จะพาไปชมวิว แล้วก็ดูกิจกรรมว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่บนป่าที่ไม่มีกลุ่มใครเลยนอกจากกลุ่มพวกเราอาหารเราจะพอไหมมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ถ้าเผื่อเราไม่เดินไปที่ใหม่ ปกติแล้วทูเลเนี่ยพอเขาอยู่เขาจะอยู่กันแค่คืนเดียวแล้วก็เดินไปจอวาเลไปกะลีปูแต่ของพวกเรามีคนที่เพิ่งเดินป่าใหม่อยู่ 2 คนคือเขาไม่ไหวเขาก็เก็บแรงไว้ตอนลงก็เลยขออยู่ซ้ำอีกคืนนึงเป็นคืนที่ 3สำหรับทริปนี้ไปดูกันครับว่าเราหาฟืนยังไง เรากินอะไร อาหารเราจะพอหรือเปล่า เราหาน้ำมาจากตรงไหน เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันเลยครับว่าพวกเราจะเป็นยังไง เราจะเริ่มจากตอนเช้าก่อนละกัน
ไม่รู้นะถ้ามองไปยอดนั้นอ่ะก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เฉยๆ
แล้วจอเลมันเป็นยังไงที่ข้างบน
มันก็เป็นวิวแต่เขาว่าจอเลสวยกว่านะ เท่าที่ทุกคนแบบคอมเมนต์มา เหมือนเห็นวิวที่สวยกว่า แต่ยังไม่เคยแปลกเหมือนแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะ ไม่รู้จริง
เพราะทูเลมันจะบังใช่ไหมมันจะเห็นแค่ขอบเดียว
ๆเนี่ยมาดูเส้นทางเนี่ยมันจะมี ว่ามันมีจุดชันอยู่ว่ะ ไม่รู้ว่ามันเข้านี้
เนี่ยแค่ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าแค่นี้เดินไปแค่ตรงยอดนั้นก็ สักพักหนึ่งแล้วเพราะมันลงไปลึกอยู่อันเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงว่าไหลไปตามทางนู้น
ครั้งที่แล้วพวกผมมากางเต็นท์กันตรงนี้ครับตรงเวิ้งเวิ้งเอ้ย ขึ้นไปหน่อยตรงนู้นตรงที่มันเกือบถึงเนิน จริงๆถ้าแถวนี้กางได้หมดเลยแต่ต้อง มาปรับทางหน่อยมันก็จะใกล้จุดชมวิวแต่ตอนเดินขึ้นถ้าแบกของมามันจะมีทาง ที่เป็น ตรงนี้ จะเป็นทางชันหน่อย เวลาแบกของมามัน จะเหนื่อยกว่า ตอนที่เรากางข้างล่างตรงนู้นเป็นที่กางปกติ แล้วก็ตรงชิงช้า ที่ชมวิวเต็นท์ของพวกเราตอนนี้อยู่ตรงนู้น แล้วก็จุดชมวิวที่ขึ้นไปเมื่อกี้คือตรงนู้นครับ เมื่อวานเรามาถึงกันเย็นก็ไม่เห็นทะเลหมอกแต่ตอนเช้าอันนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกครับ ฝั่ง ข้างล่าง เมื่อกี้ไปข้างบนมาแล้วครับไปจุดพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็อันนี้ใกล้ๆกับเต็นท์เราที่เมื่อวานถ่ายกันบรรยากาศทะเลหมอกครับถึงแม้วันนี้จะมีไม่ค่อยเยอะ เหมือนภาพวาดเลย ลมเย็นๆอากาศเย็นๆถ้าจะถ่ายทะเลหมอกก็ต้องรีบถ่ายครับเดี๋ยว สายๆเที่ยงๆลมมันพัดไปแล้ว มันก็จะหมด ต้องรออีกทีพรุ่งนี้เช้า ที่นั่งดูทะเลหมอกนั่งโง่ๆฟังเสียงลม ก็ ดีเหมือนกัน เมื่อกี้ผมลองซูมดูครับตรงนี้คือม่อนคลุย ไกลมาก อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวลองซูมเพิ่มอีก อันนี้ซูมสุดละ ใช่เลยมีศาลาแล้วก็ป้าย ข้างล่างขาวๆนั้นเป็นห้องน้ำที่เราอาบน้ำใช่ตรงนั้นม่อนคลุย อ๋อจริงๆแล้วเรามองจากนี่ก็เห็นม่อนคลุยม่อนคลุยก็เห็นเรา เฮ้ยแสดงว่าม่อนคลุยก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยดูจากเขาแล้ว เดี๋ยวลองซูมเอาดูนะฮะ ม่อนคลุยก็อยู่สูงเหมือนกัน
รสเดิมหมดเลย
14
กะเพราเน้นกะเพรา
มันใช้เวลาหน่อย
อาหารซองใช่ไหมอาหารซองอยู่กับไมค์อีกสี่อยู่กับพี่โบทอยู่กับไมค์อีกห้าอยู่กับพี่โบทอีกห้า
โอเค งั้นก็เอาทูน่ามา
หรือเราจะกินไปแบบว่ามื้อเหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้องกลับมาอยู่ดี
อุ้ย
เหมือนกันบ้างใช่ไหมจะได้ผัดทีเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแบบถ้าสมมติว่า
ก็ได้นะ วอร์มทีเดียว
ไอ้พะโล้หมดเหมือนกันหมดก็พะโล้แม่งเหมือนกันหมดอ่ะแล้วก็ซองใครซองมันแม่งเลยนึกออกปะไม่แล้วก็กินของเราเองไงนึกไหม
อืม
คนละห้าซอง
ก็คือหุงข้าวรว
เขาแจกคนละซองอะไรอย่างเงี้ยนะ
มกันเออก็แค่กินซองของเราแค่นั้น
อืม อืม
แต่ต้องแลกบ้างอ่ะเพราะว่านี่
ก็แล้วแต่ถ้าจะแลกก็ดิฉันแลกก็คือแบบยื่นแลกกันเองนึกออกปะใครอยากจะกินอะไรของตัวเองก็คือกินไปอะ
พะโล พะโลไม่ได้จริงๆ
อืม
พะโลทุกอันอ่ะแต่พะโลอร่อย
ไม่เคยกินอาหารแบบเนี้ย แล้วก็แบบเห็นน้อยมากเลยนะแถวบ้านยังไม่ค่อยมีขาย
แล้วก็มีไข่ก็ ทอดไข่เอา
ไข่เหลือ12เหรอ
12
รอตอนเย็นไหม
เดี๋ยว พี่เดินกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดินมากี่โมงเนี่ย
8 โมงครับ
4:30
พี่เดินมา8 โมง
8 โมงเมื่อวาน
2 ชั่วโมงครึ่งเหรอ อ๋อดีดีดีพี่
8 โมงเมื่อเช้า
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่เขาใหญ่ครับ ครับทำอะไรกันเนี่ยน้อง
มาแอบลักลอบกางเต็นท์ครับ
ลักลอบกางเต็นท์
เนี่ยแคมป์คนงานเดี๋ยวมาสร้างห้องน้ำ
ได้น้องกางได้แต่น้องอย่ายืนบนป้าย
ครับ <laughs> ไม่เคยยืนครับไม่เคยยืน
เข้าใจใช่ไหมครับ ไม่เคยยืนบนป้าย
ไม่เคยยืนกับพื้นครับ
ไม่ เฮ้ยเหลืออะไรกินบ้างฮะ
เฮ้ยกำลังทำข้าวกินเลย
จริงเหรอ
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะครับ
ครับสวัสดีครับ เฮ้ยใครทิ้งปุ๊บป้าไว้กลางทางบ้างอะ
ผม
ใช่ไหม
สีเขียวเอ้ยไม่ใช่
ถุงสีเขียวอยู่นู่นเลยอยู่ตรงที่จอดรถเลยถุงสีเขียวป่ะ
จริงเหรอ ใช่
อยู่ที่จอดรถเลย
มีรองเท้าคู่หนึ่งจริงเหรอ
อยู่ที่จอดรถนู่นเลย
อ๋อสงสัยลื่นล้ม
เมื่อเช้ากินกาแฟกันเหรอ
ไอคลิปที่มันแบบชาวบ้านที่แบบ ไม่ใส่เสื้อใส่หม้อห้อมแบบสร้างบ้านนะ อ่ะถึงหน้านาเราก็ต้องหา
มีดคมปะเนี่ย
ไม่คม
โอ้แล้วพกมาทำไมให้มันหนัก
กลัวพี่ซีแบบไม่มีเพลงฟังเหงา
อ๋อ
โอ้โหแม่งเหนียวอ่ะ เวลาตัดจะได้แบบสุนทรีนิดนึง
อ่า
ก็ได้ที่นอนแล้วเห็นไหม
แล้วก็นอนเลยไม่ต้องกาง
แล้วก็ ใช่ไอ้บ้ากางเต็นท์ก่อน
แต่ผมเทสเองว่ามันนุ่มจริงหรือเปล่า
นี่กันเนี่ย
ทำไง กระโดดลงกระโดดโอ้โห
นุ่มไหม
นุ่มเบา
น่าจะนุ่มนะ ดูแล้วน่าจะสบายฟิน
คิดว่าน่าจะนอนสบายน่าจะนอนสบายครับคืนนี้นอนสบาย
พี่เอาอะไรมาบ้างวะ
ฮะ
ของพี่ในกระเป๋ามันแบบ โคตรน้อย นี่พี่จะอยู่เป็นอาทิตย์ของพี่มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่
มีที่รถอีกปะ
มีมีดอันเดียวก็ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้ว
แล้วเสื้อผ้า
ฮะ ใส่ชุดเดียวใครเขาใส่กันเยอะแยะ
เอารถที่รถอ่ะ
ซักเอาที่รถมีอยู่
อ๋อ
ที่รถมีอยู่
อ๋อ
ไม่ได้เอามาหมดทิ้งไว้
โอ้โห
ที่เปิดหน้าต่างไว้ด้วยเหม็นที่
เชี่ย
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ลานะครับ มันเป็นลายที่มาจากโรงงาน
อันนี้พี่ตอกสมอบอกปะ
ไม่ตอบ
ทำไมไม่ตอกอ่ะ
ฮะ
ไม่กวนปิวอ่ะพี่
กลัว
เอาแล้วมันไม่ตอกอ่ะ
เอาเรื่องกู เดี๋ยวก่อนดิยังไม่เป็นเลย
ดุจังวะ
หรือกูเป็นไข้วะไม่รู้ตัววะ
เมื่อกี้นั่ง
มันอบ
เมื่อกี้นั่งคุยโทรศัพท์นานอยู่นะ
กิจกรรมวันที่สอง
อ๋อ
นอนหลบแดด
นอน ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไม่มีอะไร
อะไร
ตกใจหมดแม่งว่าโดนผึ้งต่อย
ตกใจเลย โอ้
กูเตรียมแบบกูเตรียมกรี๊ดแล้วอ่ะ
โห อันนี้ช่วยได้เยอะนะ
เยอะเลย
เย็นขึ้นเย็นขึ้น
รู้สึกเลย
เอ้ย เมื่อกี้พอนอนในทับมันค่อนข้างร้อนเลยลองเอาไอ้นี่มา
ไปอีกอะ
เอาถุงนอนมาปูข้างบนฮะ ช่วยได้อยู่ อันนี้เป็นเครื่อง
เยอะเพื่ออะไร
อันเนี้ยหวาน
ดื่มชูกำลัง
อ๋อ
สำหรับเวลาว่าง
เราเหนื่อยไง
ยามเที่ยง
ร้อนแดดตอนนี้ร้อนตัวข้างในแล้ว
เราเหนื่อย
<laughs> แก้หนาวแก้หนาว
ซีอ่ะ
มีน้ำไข่
พี่ซี
เดี๋ยว
ยังไม่ได้กอง
เอาก่อนก็ได้วะ
เนี่ย เรากองกันไหม ร้อนท้องวานท้องวานท้องวาบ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 าแบบ
กองแหละต้องกองแหละ
จอก
ทำมีจอของตัวเองด้วย
ไหนอะขวดเปล่าไปไหนอะ
เฮ้ย
ขวดเปล่าใครก่อนเลยกองให้เราก่อนก็ได้
กอแบบกินด้วยกันนี่แหละแบบ
โอ้มาเยอะจังอะ
ไม่
เบาๆนะ
เบาๆเข้าไปเลย
อืม
อันนี้เป็น ชาย่าหวาน
ใช่เป็นชา
กินก่อน
ใช่ใช่ใช่
หวานคือแบบเราเหนื่อยใช่ไหม
บำรุงสุขภาพ
ครับ
เราก็ต้อง กินเพื่อแบบว่ากล้ามเนื้อ
เฮ้ยผมอยากลองผสมยาหวานจริงๆว่ะ ยาหวานที่ไหนอะแล้วตอนนั้นก็คือไม่อาบแล้ว
ได้แดดก็เอาอาบ
เดินเลยไม่อาบ
ไม่อาบแล้ว
ไปตากแดดไป
ผมอาบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
เออ ใช่
อืม
ตา
ก็อาบตอนเย็นก็ได้
พี่ไปตาน้ำอยู่ไหนนะ
ขึ้นไปตรงนู้นอะ
ก็จะไม่อาบอีกแล้ว
ข้างๆข้างๆเต็นท์อะ
ข้างๆเต็นท์สีฟ้าๆนะ
เออ
มาแล้วตอนนั้นเสียดายข้าว
นี่ครับน้ำแรงเลย หลังจากที่ เมื่อกี้แกะตอใหม่ นี่ซากงูคาท่อคาอยู่ในท่อ
เจอต้นตอแห่งน้ำเหม็นแล้วฮะน้ำที่ลงมาจากตาน้ำนะครับ
เหม็นไม่พอน้ำไหลช้าด้วยสรุปเมื่อคืนแดกน้ำงูเน่า
แล้วคือ
เฮ้ยแต่กองแล้วเมื่อคืนกอง
บนปากไปด้วยไง
ใช่ผมก็เพิ่งป้นปากเมื่อกี้
สระผมอะไรเรียบร้อยเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห แรงกว่าเดิมเยอะ กิจกรรมของวันที่สอง หาฟืน
พวก นี้ก็ได้แล้วเนี่ยไออันของเขาอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนหาฟืน
ก็คือโยนไปตรงนู้นก่อน
ก็อันนี้ได้ไหมตะไคร่ขึ้นไม่ได้เหรอเอาได้ด้วยเหรอ
ได้พี่ ได้เพราะว่าตะไคร่ก็เหมือนก็ไหม้ไปเหมือนกันพี่
เหรอเอาขึ้นไป
โยนไว้แล้วเดี๋ยวให้พี่ซีมามัดแล้วก็แบกขึ้นไป
หักเลย
การหาฟืนเราต้องหายังไงฮะ
ครับ แบบนี้ฮะ
เอาแบบนี้
ครับ
มันเหนียวหน่อย
อ๋อ
แล้วให้กูอธิบายยังไง
ยังมันก็
เดี๋ยวแค่เอาว่ะพีทแม่งมาว่ะ
ไปเอาของเขามาใช่ไหม
นี่ว่าโอเคแล้วนะพี่
ไม่พอ
ไม่พอ
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ไงเราก็ไปหาตรงนี้ดิ
ไปนั่นอ่ะ พอดูจากที่พี่ชี้ใช่ปะหนูต้องเดา
เดินตามทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ว่าต้องไป
ก็เห็นพี่เดินนำผมก็เลยเดินตาม
แล้วเดินตามกันหมดเลยเนี่ยมาทำไมเนี่ย
ใช่
เนเจอร์เทลไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ก็เป็นคนเดียวที่มีมีดไงจะได้ไปช่วยขนไง
ถือไว้เฉย
แล้วเรา
ต้องไปข้างหลัง
ไป
เนี่ยตามพี่ซีไป
เออ ตามหัวหน้าเผ่าอะ
กับนุ่นพี่ซีบอกกับนุ่น
คือมันตันแล้วใช่ไหมพี่
เหรอ
วิเสื้อ
ไม่ใช่อันนี้มันทางกลับ
วิเสื้อสวย
บ้าน ทางลง ชื่ออะไรอ่ะ
เสื้อสวยนะครับเนี่ยโอ้โห
KG Corporation ไทยิน
เสื้อสวยนะฮะเนี่ย
ไม้ได้ชิ้นหนึ่งอย่างใหญ่ ตอนแรกอ่ะเอาออกมาไม่ได้เลยเพราะว่าหนักมาก แล้วกูลองใส่เสื้อ KG เข้าไปเมื่อกี้เหี้ยแม่งมีแรงเฉยเลย
เฮ้ย
เออ
มีแรงเลยเหรอพี่
คือตอนแรกไม่มีแรงมาลองส่งเสื้อนี้ปุ๊บไอ้กูลากมาได้ไงวะ
นี่
เออ
ยังเหนียวอยู่
ของมีดเก่า
<laughs> โอ้โห
คือ
โอ้
<laughs>
เอาไปเลยไป
เฮ้ย วู้ฮู้สนุกจังเลย
เชื่อฟันแบบเหมือน ไม่เหนื่อยอ่ะ
เพื่อ
ไม่รู้
นี่ก็ได้
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งตรงโน้นอ่ะ
ไม้เนื้ออ่อน
อ้าว
มันวางพาดยาวอยู่
เดี๋ยวไปเอา
ไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะ หลบมันกระเด็นเข้าตา เนี่ยที่ยาวๆตรง
ได้อยู่นะเนี่ย แต่มันก็จะหมดเร็วอ่ะ
อืมต้องใหญ่กว่านี้ไหม
เหนื่อยวันนี้จับไม่ไหวแล้วเหนื่อย
หาเยอะหน่อย
อันนี้พอไหมพี่หรือต้องหาอีก
ก็ดูน่าจะพออยู่
แต่ดูหนูไม่มีคอนเซนต์
เพราะว่ามันมีท่อนใหญ่นะยังพออยู่
ทีนี้มีท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งโอเค
เส้น
ไอ้ท่อนข้างล่างไง
ฝั่งนู้นก็ยังมีท่อนหนาๆอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
จริงๆถ้ามีท่อนเนี้ยอันหนึ่งนะโอเค
ไอ้ใหญ่อะที่ขุดไปเนี่ย
เออ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออ แล้วก็
แต่นี่ มันเหลือแต่โคนขี้เกียจตัดยาก
อืม แล้วข้างนอกที่เมื่อกี้ที่กองไว้อ๋อท่อนเล็กนี่หว่า
แล้วสองคนไหวไหมเนี่ยหนักอ่ะ
ต้องพันไหมพี่ต้อง
ถ้าไม่ไหวก็สี่อ่ะแยกมัดไหม
ใช่ต้องการเนี่ยเอาเชือกมาดิ
เอาเชือกมัดก่อนไหมเรายกมันน่าจะง่ายกว่า
ยิง
ใช่
ลงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ลื่นลื่นลื่น
ได้ไหมพี่ติดต้นไม้นะ เฉียงหน่อยเฉียงหน่อย
จะได้เซฟทันเหรอเดี๋ยวไม้กระทุ้งทันใช่ไหม
ไม้ค้ำหลัง
อย่าเว้ย
เดี๋ยวพอขึ้นข้างบนเปลี่ยนก็ได้นะพี่
เออแต่ว่าไม่หนักมาก
อ๋อ
ไม่หนักมากแต่มัน
ปอย
เออ
ลำบาก
ไปก่อนเลย เชี่ย
ไป
ขอ
หนีเลย
เอางั้นไปห้อง
ไอ้ท่อนนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยแสงมันสวยว่ะ
เพราะว่ามันโล่งด้วยเห็นวิวด้วย
โทษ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 
ผมก็ไปมาทางไหน แล้วไอพี่ม้วนเหรอ
ตอนนี้5:25ครับ ก็เริ่มเก็บ
พี่ม้วนเอง
ทับส่วนกลางไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกแล้วก็พรุ่งนี้จะช้าด้วย
ครับตอนนี้
นี่ฮะมีไลฟ์สดด้วยครับ เน็ตแรงขนาดไลฟ์ได้เลย
เตรียม ไม่แรงหรอก
เหรอ
เตรียมฟืนนะครับไปหิ้วฟืนมาจากในหุบข้างล่างแล้วจะก่อไฟแล้วก็ชิลกัน
โอ้โหย กล้องเยอะมากวันนี้เราจะมีปาร์ตี้รอบกองไฟครับมีเฮ้ยมีตะแกรงปิ้งย่างด้วยว่ะ ก็มีฟืนแล้วก็หินไปเอามาจากตรงนู้น
เฮ้ยคุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใครอ่ะ
ผมก็คุยกับกล้องเหมือนที่พี่คุยแหละ <laughs> อันนี้เราจะมาสอนเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับการผูกเชือก
ได้ ใช่
ให้ตึง
มันผูกอย่างเงี้ยบางทีเราค่อยขอแล้วมันหย่อนอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยหย่อนแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมมันฝั่งนี้ มันย้อนแสง
ย้อนแสง งั้นกูต้องอยู่ของกูปะ
อยู่นี่แหละตรงนี้เลยตรงนี้แหละ
อยู่ว่าพอเราค่อยของเงี้ยมันจะหย่อนห่อนจะหย่อน วิธีการทำให้ตึงคือมันง่ายมากคือเราหยิบมาฝั่งนี้ เราเชือกที่ดึงมาฝั่งนี้เลยนะ ปึ๊บ บนเข้าตัวมันเองอีกทีนึงง่ายๆ
สวัสดีครับพูดใครไม่รู้เข้ามา
พลิกรอบหนึ่ง
พลิกปุ๊บมันจะมีห่วงแบบนี้ใช่ไหม เก็บตรงนี้ไว้ เอาอันนี้อ้อมไป อ้อมไป
เหมือนเงื่อนโบกระตุกก่อนใช่ไหมตอนแรก
ใช่ใช่อารมณ์นั้น พอผมปุ๊บเนี้ยแล้วเราใช้เนี้ยดึงได้ เห็นไหมพอดึงปุ๊บมันจะตึงเอาเท่าไหร่ตึง
แล้วจะล็อกยังไงอ่ะ
ก็เหมือนเดิม กลับมา ใช้เป็นแบบผูกแบบ กระตุก เอา มันก็ไม่หล่นหรอก
อ๋อก็เป็นเหมือนเงื่อนกระตุกสองรอบแต่อันนี้มันจะมี
ใช่ ปึ๊บ
เงื่อนมีปมตัวที่สองที่มันลังเอาไว้
ใช่ ใช่มันก็จะตึงขึ้นแต่ตึงกว่านี้ก็ได้นะแต่อันนี้พอดีไม้เขาเอามาตอกตึงแล้วมันโยก
มันไม้มันเอียงเขาตอกมาไม่ค่อยลึก
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกเกร็ด
วิธีนี้ใช้ได้ดี แขวนน้ำหนักรับน้ำหนักได้มากมากเหมือนกันนะ
เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆอันนี้อาหารของเราที่เหลือในตอนนี้ไข่ 12 ฟอง
แล้วหนูจะทำอาหารให้นะ ก็จะมีไข่
แล้วก็มีโอ้ยมีอาหารซองเหลือเยอะอยู่
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะแบ่งว่า
วันนี้เราไม่ได้กิน
วันนี้จะเป็นพะโล้ต้มให้หมด5 ซองก่อน เอาอีกซองไปไหนวะ นี่5 ซองแล้วก็
อ๋อเพราะหกเมื่อวานเอากินไปแล้วใช่ไหม
นาที ใช่ค่ะ
วันนี้เรากินแค่2มื้อเนาะเรากินแค่2มื้อมันก็เลยเหลือเพราะว่าวันนี้เรา
แต่
อ่าใช่
กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกันเลย
ต่อไปอาหารเผื่อที่จะพกพาค่ะ
10 โมงกว่า
คนละสองซองเลยใช่ปะ
เราคนละซอง
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะ cooking แบบเยอะๆเลยไงในมื้อเนี้ย
วันนี้
หรือว่าตอนเช้าจะยังไง
ก็เนี่ยแหละตอนมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวหุงข้าวมือนี้เลย
แล้วก็ซองก็เก็บไว้เป็นพรุ่งนี้
อ่ะพี่คิดว่าไง
ใช่ แล้วกลางวันก็คือลงไป
หุงข้าวต้องมือนี้เลย
เรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกินแล้วเนาะ
เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรอยู่
เอาไปคุยเรื่องข้าวเฉยๆพี่
เนาะไม่ต้องกินกลางวันแล้วกลางวันก็ไข่ต้มแค่คนละลูก
ใช่
ได้
แต่ทีเนี้ย ให้โหวตระหว่างว่ากะเพรากับเอียเนี้ยไหนจะพกพาแล้วแบบกินง่ายกว่ากัน
ก็
ไม่ใช่ดิ ตอนเช้าแดกเลยนี่หว่าง่ายๆ
กินเลยง่ายๆครับพกไปแค่ไข่ต้มคนละ2 ฟอง
อ่า
เหลือกี่ตัวกี่ฟอง
เหลือ12
อะไรนะ <laughs> อะไรนะ
ปั่นกันเอง
เอามัน
ไป
เออ
กันเอง
กันเองแบบว่า
มันต้องอย่างนี้แหละ
งั้นต่อเลยไหมล่ะอยู่อีกสักคืนอะไรเงี้ยเวอร์
เออ ปอยบอกกูโดนไล่ออกจากสตู
อันนี้ทำอะไรกันอ่ะ
ฮะ
เรื่องของผู้หญิงเขาไงล่ะ
ทำอะไรกัน
นะครับ
แล้วก็อันนี้คือน้ำมัน
น้ำมันชุบทิชชู่ก็จะคล้ายๆกับเทียนตะเกียงน้ำมัน
น้ำมันอันนี้เดี๋ยวน้ำมันอันนี้น้ำมันจากของมาม่า
คล้ายๆกับตะเกียงน้ำมัน
ปึ๊บไฟแช็กไปไหนครับ
คล้ายๆกับตะเกียงน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอ่ะ
ไม่สะดุ้งกันหมดเลย
เออ
กองสั่น
ตกใจจริงนะเนี่ย
โอเคได้แล้ว
มาละไฟมาละ
เออแหวนมันก็ติดนานมันไม่หมดเร็ว
ออกไปแล้วออกไป
เอาน้ำมันมาช่วยให้หมดช้า
โอเคใช่มันก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้เรื่อยๆไฟมันจะเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็
ใช่ วางไว้
เราก็เผา
จนกว่าจะไหม้หมดครับ
มันจะเลี้ยงนานไหมพี่
กินแล้วแต่
โตไหม
โตเลี้ยงจนโตอ่ะ
เลี้ยงโตนะ
ค่อยๆไป
แต่คนแถวเนี้ยอาจจะไม่ได้โตสิเนี่ยอาจจะหยุดอยู่แค่นี้
พอถ้าเป็นทิชชู่เปล่าใช่
ครับแก
เออ
ไหมมันก็จะหมดเร็วพึบไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วไม่เอาหญ้าหรืออะไรใส่ใช่ไหม
ไม่ต้องละ
หญ้านี่เหี้ยมากเลยเมื่อกี้นี้แม่ง
เออเหมือนหญ้ามันชื้นนะ
ติดดับติดดับติดดับนี่อันนี้อยู่นานนะครับ
อืม
นี่ครับคือการหุงข้าว
มีเตาแก๊สก็ใช้เตาแก๊สเถอะง่ายดี
เตาแก๊สมีนะแต่ไม่ใช้ ชอบให้แบบหม้อมันดำๆ
อรรถรส
หม้อไม่เลอะด้วย
หม้อดำๆเอามันได้กลิ่นควันไงพี่เข้าข้าว
เออ อันนั้นตะแกรงใครนั่นอ่ะ
เอาผมเนี่ยดูข้าวกันดีกว่าสุกหรือเปล่า เฮ้ยหู วันนี้ขึ้นหม้อมากเลยอ่ะ
รวมกันไฟมันเปลว
เดี๋ยวนะ
กินไก่นี้กินอันนี้10 ซองปาร์ต
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ปิดไว้ก่อี้น
อาหารซอง กับข้าว2หม้อ
Thank you
มันเดือดยัง
กำลังจะเดือดนี่ไงกำลังเดือด ปุดแล้วเริ่มปุดแล้ว
โอ้ยไฟแรงว่ะแรงไฟมาว่ะข้างหลังแม่งเย็นข้างหน้าแม่งอุ่น
เฮ้ยมันลามมาอันนี้แล้วอะเดี๋ยวอันนี้จะหักนะเนี่ย
ไม่หักหรอกไม่ถึง
ท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยเอาไม่ถึงใช่ไหม
ยาว
แล้วก็ มีคนหก
มี6คน
ก็พะโล้ขาดหนึ่งอัน
นี่เหมือนยังดิบอยู่เลยไป
ไม่เป็นไรพี่กินอันนี้ก็ได้ทูน่าก็ได้วะ
แข็งนิดนึงเหรอ
เหมือนยังดิบอยู่เลยวะ
ทูน่ากะเพราเลยเหรอครับ
แต่เพลงมันกำลังได้ไง
เออเพลงมันแบบสบายๆ
หืม
เออ
ทูน่ากะเพรา
อืม
มีคนแชร์
เฮ้ยแต่ผมเปิดเพลงให้ดังขึ้นอีกนิดนึง
เล่นเพลงเดิมก็ได้
เฮ้ยพีทอันนี้ขามันกลางได้ป่าวะ ดันขึ้นมาใช่ปะ อ๋อ
ต้มไข่ เอาไว้พรุ่งนี้เป็นอาหารเที่ยงใช่ไหมพี่ขอเปิดดูนะแป๊บนึง นี่12 ฟอง
เจ็บตูด
โปรดทำให้เธอได้ลืมทุกสิ่ง ที่ตรงนี้ไม่มีอดีต
เพลงนี้จะโดนลิขสิทธิ์ไหม
การเวลา
ไม่หรอก เนี่ย
บางอย่างเอาไว้
เราจะรู้ว่าสุกไม่สุกเราเอานิ้วจิ้มลงไปปุ๊บ
ให้กลายเป็นเรื่อง
สุกไหม
ร้อนทีนึงอีกทีนึงแล้วกัน
ราว
สุกไหม
เคยเกิด
นิ้วกูจะสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วนิ้วกูจะสุกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องให้ผมถามก็ดิ
เอาละ
ใครสุกเหรอ